เสียงเอฟเฟกต์เขาจะมาพร้อมเลย ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง วันต้องขอลดเสียงออกก่อนค่ะ อ่า ลดเสียงตรงไหนล่ะ เพราะว่าเสียงเอฟเฟกต์ใน Apple นะคะ อุปกรณ์ iPhone iPad และ Mac ส่วนใหญ่จะติดลิขสิทธิ์นะคะ เมื่อกี้วันน่าจะโดนติดลิขสิทธิ์ไปละ เราต้องห้ามใช้เสียงที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ให้เราใช้ได้แค่เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพ ทุกคนสังเกตเห็นฉากสีแดงและตัวหนังสือตรงนี้ มันจะมาอัตโนมัตินะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนเสียงเอาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูตัวที่สอง มาดูแบบนี้ อ่า ดูการปรากฏภาพและการปรากฏตัวหนังสือนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่า เอฟเฟกต์ เดี๋ยววันจะเลือกใช้สักหนึ่งอันในการทำให้ดูวันนี้นะคะ อ่า มาดูตัวต่อไป มันจะมีประมาณ ยี่สิบ แบบทุกคน มันจะมีเยอะมาก มาดูแบบนี้ วันต้องปิดเสียงลงนะคะ กันป้องกันลิขสิทธิ์ เวลาเราเลือกใช้ฉากนำเข้าให้เราดูเอฟเฟกต์แบบนี้ค่ะ เอฟเฟกต์ที่มันมาพร้อมตัวหนังสือ เอฟเฟกต์เจ๋งมากๆ แล้วเสียงก็คือเสียงก็คือสุดยอดมากๆเลยป้าสุเพียงแต่เสียงเราใช้ไม่ได้ เราอาจจะโดนลิขสิทธิ์เท่านั้นเองค่ะ วันนี้วันจะตัดฉาก วันจะพาทุกคนทำคลิปเที่ยวออสโล วันจะลองหาตัวอย่างที่มันเข้ากับเที่ยวออสโลนะคะ ลองดูที่เป็นสารคดีตัวนี้นะคะ มันจะมี ตัวอย่างคลิปที่เป็นสารคดี ดูนะคะ เอฟเฟกต์เราใช้ได้ไม่มีลิขสิทธิ์ แต่เสียง เสียงดนตรีประกอบจะมีลิขสิทธิ์ แล้วเสียงแต่ละเอฟเฟกต์นะ มันสุดยอดมากจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยววันจะเปิดให้ฟังสัก สักหนึ่งเสียง แล้วเดี๋ยววันค่อยไปตัดเสียงออกตอนที่มันเปิดสร้างรายได้ของไลฟ์สดนี้ไม่ได้นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยววันจะพาดูตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันขออนุญาตเปิดเสียงให้ฟังก่อน เอ่อ ละครมหากาพย์อันนี้ค่ะ ต้องดูเลยนะป้าอ้อย วันนี้เป็นไลฟ์สำหรับป้าอ้อยเลยนะ เนี่ยเสียงค่ะ เสียงคือสุดยอดมากเลยทุกคน ดูแบบนี้ ดูแบบนี้บ้างนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อืม ไม่ได้ดูตอน เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขอให้ดูอันฉากนำเข้าฉากแรกก่อนค่ะ การปรากฏตัวหนังสือสวยมากๆเลย คอยดูนะ นี่ ที่ทุกคนได้ยินอยู่เนี่ยติดลิขสิทธิ์หมดนะคะ ใครมาดูย้อนหลังจะไม่ได้เห็น จะไม่ได้ยินเสียง โอเคค่ะ เสียงที่ทุกคนได้ยินทุกตัว <clears throat> ติดลิขสิทธิ์หมดเลยนะคะทุกคน ติดลิขสิทธิ์หมดเลย เราใช้ได้แค่ภาพ ห้ามใช้เสียง เอฟเฟกต์เราใช้ได้นะคะ วิธีที่ป้องกันได้ดีที่สุด เดี๋ยวตอนนี้วันจะเลือกอันไหนดีล่ะ เลือกอันนี้ได้ไหม อ่า เดี๋ยวพาทุกคนดูนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นคลิปท่องเที่ยวนะคะ มันกำลังจะหาไอ้ที่มันใช้ได้กับคลิปท่องเที่ยว ดูเอฟเฟกต์การปรากฏตัวหนังสือค่ะ ก็คือแบบเนี้ย โอเคเนาะ ดูฉากสองนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ สีดำไม่สวยค่ะ ลองดูอันนี้ อืม อันนี้โอเคค่ะ โอเค เราจะทำอันนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราได้ตัวอย่างที่เราต้องการ มันจะมีคำว่าสร้างอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ เทคนิคการสร้าง